หมอลำแพรวพราวพูดชัด ด่าได้ด่าไป แต่ฉันจะทำงานหาเงิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio ครับ ทุกข่าวสารข้อมูลความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ ที่ไปเสาะหาเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ช่องคุยกับ แม็ก Studio ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นแพลตฟอร์มส่วนตัวของผู้นำทีมงานหมอลำสาวชื่อดังนะครับ แพรวพราวแสงทองนะครับ เพิ่นได้มีการนะครับโพสต์ ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับอย่างที่เฮาฮู้ครับ กระแสดราม่า กระแส คนนินทาคนต่อว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาของหมอลำแพรวพราวนี่ถือว่าเพิ่นก็โดนหนักคือกันครับในฝากฟังที่ เพิ่นเฮ็ดอีหยัง กะบ่ถือ บ่ต้องเออบ่ถือตาไผนั่นล่ะเว้าง่ายๆครับ บางครั้งก็เจอคอมเมนต์ด่าแรงๆนะครับบางครั้งนะครับก็โดนต่อว่าแรงๆในอิริยาบถต่างๆนะครับยิ่งนะครับมาเจอกระแสคู่จิ้น นะครับกับพระเอกสั้น นี่นะครับกาแห่ง สร้างกระแสดราม่าหรือสร้าง เรื่องเล่าต่างๆขึ้นอย่างมากมายในการที่มีผู้คนนำไปเว้าไปกล่าวนะครับนำไปเล่าหรือไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวต่างๆนานานะครับซึ่ง ก็ถือว่าเพิ่นเป็น หมอลำนะครับที่สามารถฝ่าฟันกระแสดราม่า ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบางเทื่อเพิ่นก็อดรนทนไม่ไหวนะครับก็ต้องมีการฟ้องร้องกันก็มีมาแล้วนะครับสำหรับ บางเพจนะครับซึ่งผลคดีพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอาจจะรับรู้และอาจจะรู้กันดีครับ แต่ในอิริยาบถคลิปคลิปนี้นะครับได้เห็นถึงมุมมองทัศนคติของหมอลำแพรวพราว ไปอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ เอาละ คงที่มีความสุขเนาะ เวลาที่ เห็นคนด่าฉัน แต่ก็เอาเถอะเอาที่สบายใจนะน้อง แต่ละวัน ทำแต่งาน บ่มีเวลาลงไปเล่นน้ำดอกจ้ามวนซื่อๆนี่คือมุมมอง ที่เปลี่ยนไปนะครับในอิริยาบถเพิ่นจะบ่ตอบบ่โต้อีกแล้วนะครับเพิ่นจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนำเสนอผลงานของวงหมอลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทองในโปรเจกต์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง ฝากฟังทั้งดีเกฝากฟังทั้งหมอลำซิ่งนะครับซึ่งเพิ่นพยายามจะนำเสนอโปรเจกต์ นะครับ งานแพ็คคู่นั่นก็คือแพรวพราวแสงทองกับพระเอกสั้นนะครับซึ่ง การที่พระเอกสั้นมาบริการ ว่องไปขอทั้งฝากฟัง วงลิเกนะครับต้องไปขอที่ยุ้งข้าวเล็กคอร์ดนะครับเพราะว่า น้องสั้นนะครับเพิ่นกระโด่งดังมาจาก ไม่ต้องข้ามนะครับของทางเวิร์กพอยต์และก็เข้าสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับอันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เข้าอกเข้าใจนะครับว่า ต่อไปนี้นะครับหมอลำแพรวพราวแสงทอง บ่สนแล้ว ผู้ใดมีปากเว้าก็เว้าไปผู้ใดสิด่าก็ด่าไป นะครับส่วนฉันจะทำงานอย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตา สร้างผลงานสร้างชื่อสร้างเสียงนะครับลูกๆในวง นะครับทุกคนต้องเดินไปทางหน้าทุกคนต้องก้าวไปด้วยกันนะครับดราม่าปล่อยว่างปล่อยผ่านนะครับผู้ใดจะสนุกปากในการเบานินทาในการคอมเมนต์ด่าก็ให้เขาว่าไป นะครับ แต่นะครับอันใดที่มันบ่ถูกบ่ต้องอันใดที่มันสามารถที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้ผมเชื่อว่า หมอลำแพรวพราว เพิ่นเฮ็ดแน่นอนในการที่จะปกป้องสิทธิ์ของเพิ่นเองนะครับในกรณีที่ใครมันละเมิดซะจนเกินไปในการใส่ร้ายป้ายสีหรือหมิ่นประมาทเพิ่นผมก็คือว่าเพิ่นก็คงสิบ่ปล่อยวางนะครับปล่อยผ่าน ปล่อยว่างกับเรื่องแบบนี้ฉะนั้นแล้ว ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็เอาพ่อหอมปากหอมคอล่ะครับอย่างที่ผมย้ำอยู่ทุกคลิปย้ำอยู่ทุกครั้งที่ผมเฮ็ดคลิปครับ ศิลปินคนไหนเฮาบ่มัก เฮาบ่ชอบ เฮาเห็นแล้วเฮาก็เลื่อนผ่านครับ หรือเฮาอยากสนใจฟังข่าวเกี่ยวกับเขาเฮาก็ฟังซื่อๆครับบ่ต้องไปคอมเมนต์ผสมโลมบ่ต้องไปคอมเมนต์สร้างประเด็นสร้างเงื่อนไขหรือไปต่อว่าต่อขานเขาถ้าเกิดใส่คำที่มันรุนแรงเกินไปจนไปละเมิดสิทธิ์เขานะครับไปหมิ่นประมาทเขาท่านเองนั่นแหละนะครับอาจจะโดน นะครับมีคดีความก็ได้สำหรับคนที่ไปคอมเมนต์ด่าศิลปินต่างๆด้วยถ้อยคำอันรุนแรงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเสพแต่ผลงานนะครับเสพแต่ความสามารถเขาครับเรื่องส่วนตัวหลายๆเรื่องก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเขาครับอย่าสิไปละเมิดอย่าสิไปวิพากษ์วิจารณ์อย่าสิเว้าเอาซะจนมั่นปากนะครับพ่อพี่น้อง นะครับในฐานะที่ถ้าเราไม่ใช่ เอฟ ซี เขาแล้วนะครับไม่ใช่ศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วเฮาบ่มักอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับเฮาก็เลื่อนผ่านไปเมืองสิ่งที่เฮามักสิ่งที่เฮาชอบนั่นแหละคือสิ่งดีๆอย่างที่เพิ่นโพสต์นี่แหละครับในแพลตฟอร์มของเพิ่นนี่แหละผู้นำทีมงานนะครับ หมอลำสาวแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็เว้าไว้ชัดเจนครับผู้ใดสิมีความสุข จากการด่าฉันผู้ใดสิมี ความสุขจากการนินทา ก็เอาที่สบายใจเพิ่นว่าต่อไปนี้สิเฮ็ดแต่งานหาแต่เงินนะครับสิพาลูกๆในวงก้าวไปทางหน้านะครับ ชื่อเสียงหมอลำแพรวพราวแสงทองบ่ได้สร้างมามือสองมือครับเพิ่นสร้างมานับเป็นสิบ สิบปีนะครับ จากค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ผู้ใดเคยติดตามผู้ใด เคย อ่าเมืองตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นซีดีนะครับหรือยุคที่เก้าจะเข้ามายุคดิจิตอลแล้วก็จะทราบดีครับว่าเพิ่นผ่านอหย่างมามากมายนะครับเพิ่นเคย เด่นสไตล์หมอลำซิ่ง คู่กับได้หลายคนมามากมายครับนะครับ ฉะนั้นแล้ว การที่เพิ่นจะก้าวมาฮอดซุมื้อนี่ก็บ่แม่นธรรมดาฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็หลายนะครับ คนมักก็หลายคนสร้างก็หลายเอาซื่อๆซะแต่คนสร้างก็อย่าไปละเมิด เขาซะจนเกินไปครับนะครับบ่มักเฮาก็บ่ต้องไปเบิ่งนะครับเลื่อนผ่านไปก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นที่ราคาคนที่ชื่นชอบเพิ่นนะครับได้ไปเว้าไปจาไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอิหยังก็ตามแต่ล่ะครับพ่อพี่น้อง นะครับ ก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารในวงการหมอลำให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังแบบนี้แหละครับอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกๆข้อมูลข่าวสารทุกๆความเคลื่อนไหวของศิลปินหมอลำนะครับและก็วงหมอลำต่างๆนะครับ ทางช่องคุยกับแม็กจะพยายามหามาเว้ามากล่าวมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังกันแบบนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องจะให้เฮ็ดหมองใดปรับหมองใดปรุงหมองใดแก้หมองใดไขหมองใดเว้ากันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ